สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับมาดู SANY ครับ SY สองหนึ่งห้า ซี ครับ โอ้อันนี้หลง <laughs> โอ้ฝรั่งในตำนานตัวนี้ ขับโดยฝรั่งสายดันครับเมื่อกี้ รถรหัส ดี ที ครับน่าจะเป็นของ อ่า ท่านผู้ใหญ่ผู้โต ทางเมืองสวงครับรหัส ดี ที ครับ ในเขตนั้นก็ จะมีค่อนข้างหลายคนครับในเขตเมืองสวงครับ มี เสียเล็กนะครับ แล้วก็ เสียในบ่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ SANY ครับ SY สองหนึ่งห้า ซี ครับรุ่นนี้เป็นเหมือนกันทุกคันครับ <laughs> รอมาแล้วนะครับไม่ค่อยเนียนครับช่วง ปลายบูมนะครับแล้วก็โคนบูมครับ รถราคาสามล้านกลางๆครับ น้ำก็สีสวยมากเลยครับน้ำนึกว่าน้ำทะเลครับเนี่ยค่อนข้างที่จะใสครับ เขาว่า แถวนี้นี่จะเป็น หมู่บ้านทำเกลือนะครับสมัยก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นน้ำจืด หรือว่ามีเกลือปนด้วยหรือเปล่าครับมันก็เลยเป็น น้ำที่ค่อนข้างที่จะใสครับ สมัยก่อนเขาทำเกลือแกงนะครับแถวหมู่บ้านนี้ครับ ดึงสโลปครับระดับแรกนะครับ ครับน้ำ ตอนแรกก็ทำไว้ดีแล้วนะ แต่ว่า ดึงมาอีกรอบครับ ฝนถล่มครับดูจากร่องรอยครับ โอ้น่าจะ หลายแสนคิวอยู่เหมือนกันครับ อยู่กับ SANY ครับ SY สองหนึ่งห้า C ครับ ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะ ตัวนี้เป็น ขีดเก้าหรือขีดสิบ นะครับ น่าจะเป็นขีดสิบครับเนี่ย เป็นตัว ใหม่ล่าสุด นะครับ ก็จะ ใช้ปั๊มของคาวาซากินะครับเครื่องยนต์ก็ ซี เอ็ม สี่สิบ Common Rail ครับ น่าจะประหยัด ได้พอสมควรครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบครับ สี่สูบ Common Rail อีกต่างหากนะครับ ก็จะประหยัดกว่าเครื่องไดเรกนะครับเครื่องไดเรกนี่ ต้องใช้เป็นหกสูบครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน นะแดดแรงมากครับวันนี้ รถยังใหม่ครับคันนี้เอี่ยมๆเลยนะครับ ออกมาได้ ไม่กี่เดือนครับ